โอ้โห
ปั้น Powerball
แย่เอาพี่นึกว่าโมจินั่นน่ะ
โมจิตายละ
เราสักทุบอะไรขนาดนั้นไง
ดูโปรไหมครับ
เออดูโปรมาก
ใช้ได้เนาะ
เอออร่อยไหม
อร่อยมากเลยอันนี้แบบพูดแบบว่าไม่อวยตัวเองนะอร่อย
โอ้เรานี่มันมีแบบพรสวรรค์เนาะ
อร่อย อร่อยแบบนึกว่าบินไปกินที่ร้านเกาหลีเองเลยเนี่ย
ว้าวต้องเป็นเกาหลีเท่านั้นด้วยนะ
ใช่
รสชาติเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
รสชาติมันแบบว่าโอ้โหอร่อยลงตัวทั้งเค็มประมาณกำลังดีกลมกล่อม
อ่า อืมอันนี้เป็นรอบในกี่เดือนกี่วันกี่ปีที่ทำอาหาร
ใช่ ปีนี้เป็นปีที่ได้ทำอาหารบ่อยที่สุด
อ่า
น่าจะประมาณครั้งที่สี่
ครั้งที่สี่ในปีนี้
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าไม่รวมการต้มบะหมี่กึ่ง
อ่าอันนั้นไม่นับ <laughs> เป็นยังไงบ้างการได้ทำแบบ
ก็ดีดีครับรู้สึกว่าแบบวันนี้เป็นการทำอาหารที่ขั้นตอนในการเตรียมตัวแบบน้อยอ่ะรู้สึกแบบว่าทำใช้ประหยัดเวลาประหยัดเวลาแล้วก็อร่อยด้วย
skill อะ อืมก็คือถ้ากลับบ้านไปเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูโปรดของสกายอีกเมนู
ใช่ใช่ดูเป็นแบบว่าเมนูที่ที่เราแบบว่าปั้นปั้นแล้วก็ใส่ Tupperware แล้วก็เอาไปปิกนิกริมแม่น้ำฮัน
อ่า
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้
เออเหมือนเราติดอยู่ที่แม่น้ำพันมันมีอะไรอะคะมันมีอะไร
อะไรนะครับ
เหมือนเราติดอยู่ที่แม่น้ำพันอยู่ที่เกาหลีมันมีอะไรอะ
เราเพิ่งกลับมาจากเกาหลีไงมันก็เลยติด
อ่า เอาเป็นยังไงบ้างทริปที่เกาหลีเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับสนุก happy ครับทำงานเสร็จแล้วก็เที่ยวปล่อยจอยครับ
อืมมันเหมือนมีเวลาให้เราได้พักผ่อนด้วย
ครับใช่ใช่
เป็นไงบ้างสนุกไหมได้ทำอะไรบ้าง
ก็สนุก สนุกนะแต่ว่าได้อยู่แค่ประมาณสองสามวันครับ
อืม
ก็ได้ไปกินตะลุยกินครับผม
อ่ามีเมนูอะไรที่แบบโปรดบ้างไหมคะ
ก็ถ้าเกาหลีก็ต้องปิ้งย่างแหละแต่ก็พยายามเลือกเลือกแบบว่าอันที่ติดมันน้อยๆจิ้มน้ำจิ้มให้แบบว่าปริมาณโซเดียมมันประมาณหนึ่งแล้วก็กลับมาทานผลิตภัณฑ์จากอายิโนะโมะโต๊ะครับผม
อ่า อืม โอ้โหการกินเองกับมีคนป้อนนี่มันอร่อยต่างกันไหมคะ
การกินเองกับคนไม่เห็นมีใครเคยป้อนผมเลย
เอาจริงเหรอ
ใช่
พี่นึกว่ามีนะเนี่ย
ไม่มีกินเอง
ภาพนั้นคือภาพประกอบเหรอ
อันไหนครับ
ภาพประกอบเหรอ
ภาพประกอบอันไหนอะ
ที่แฟนๆเขาหวีดหวายกัน
อันไหนครับกรุณาระบุมาอย่างชัดๆหน่อยครับ
รูปที่มีการป้อนเนื้อในวัน
อัน
ฮาโลวีนของคุณ
ฮาโลวีนเป็นแบบว่ากิมมิคเล็กๆน้อยๆ
เออ
เพราะเราเป็นซอมบี้ไง
อ่าแล้ว
ซอมบี้มันขยับร่างกายไม่ค่อยได้
อ่าแล้วยังไงต่อ
ก็มือมันคีบตะเกียบไม่ได้
อ๋อ
เป็นแบบว่า acting ซอมบี้
อู้เข้าถึงบทบาท
ใช่เก่งไหม
ออสการ์ต้องเข้า
เนาะ
เอออ่ะพูดถึงปีนี้สกายรู้สึกว่าแบบออกไปในทางการทำงานและการกีฬาแบ่งเวลาไหนอย่างลงตัวมากเลยนะ
ครับ
เราไปวิ่งเราออกกำลังกายเรานั่นนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่จริงๆมันก็ต้อง balance ทุกอย่างเลยครับแบบว่าออกกำลังกายเยอะไปมันก็ไม่ไม่ไม่ดีต่อร่างกายเราเราก็ต้องแบบออกกำลังกายให้เหมาะสมทานให้เหมาะสมแล้วก็ทำงานให้เหมาะสมด้วย
อันนี้คือเราเป็นลุยกินอะไร
อาจจะไม่ไม่ได้เรียกว่าเป็น routine นะผมว่ามันเป็นแบบ อ่า ความความพร้อมของของร่างกายแล้วก็จิตใจเรามากกว่าแล้วก็แบบฟังทั้งร่างกายแล้วก็ จิตใจเราอะบางวัน เราแบบรู้สึกเหนื่อยมากเงี้ยทำงานมา สิบวันติด ไม่ได้พักเลยอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบมีวัน free day ไม่ใช้หัวสมองเลยนอนดูนอนนอนดูหนังอยู่ที่บ้านเพื่อให้แบบว่าจิตใจเราได้ผ่อนคลายอย่างเงี้ยครับ
พูดถึงบางคนอาจจะเริ่มต้นการ ออกไปวิ่งแต่เช้ายากสกายมี trick อะไรที่แบบว่าทำให้เขารู้สึกว่าเอออยากลุกขึ้นไปไหม
อยากลุกขึ้นไปเหรอผมว่ากินอ่ะ คือมันหมายถึงว่าวิ่งเสร็จแล้วมันจะได้กินข้าวเช้ามันคืออะไรที่แบบว่าฟินที่สุดหลังหลังจากการวิ่ง
เออ
ครับ
อ่ะ อ่ะคุมอาหารไหมคะพี่ก็ถามว่าคุมอาหารไหมคะ
คุมอาหารไหม แล้วแต่ช่วงแล้วกันนะคือผมว่ามันอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แหละมันต้องแบบว่า balance ทุกอย่างคุมอาหารมันก็ต้องคุมแต่เราก็ต้องแบบว่ามีวัน cheat day บ้างเนาะเออจะใช้ชีวิตแบบเคร่งเครียดตลอดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เนี่ยอากาศดีๆอย่างเงี้ยก็โอ้โหกินปิ้งย่างก็สบาย
อืม อ่า เออ
ฟิน
แต่ก็ต้องเลือกเนื้อที่แบบว่าแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยว่าไม่ติดมัน
อ่ะก็อาจจะมีบ้างนะเออเราก็ต้องค่อยมาชดใช้กรรมออกกำลังกายกินของดีๆที่หลัง
อ่า สำหรับสกายการออกกำลังกายคือการได้ตื่นขึ้นมาวิ่งแล้วก็กินอาหารที่อร่อย
ใช่ครับหมายถึงว่าเป้าหมายนะหมายถึงจุดจุดหมายปลายทาง
อ่าโอเคเขาบอกว่าฟิตหุ่นเพื่อเตรียมทำซีรีส์หรือเปล่า
ซีรีส์เหรอ จริงๆเดี๋ยวถ้าถ้าจบเรื่องอูไปก็อาจเดี๋ยวอาจจะต้องมีครับเดี๋ยวต้องคุยเรื่อง character กับทางผู้กำกับก่อน
อืม
อ่ะ
<laughs> ชอบมีการกระซิบ <laughs> กระซิบผ่านบอกต่อ
อ่ะเพิ่งเพิ่งเปิดตัวไปใน line up ของที่
อ่า
จี เอ็มเอ็ม เนาะแบบเราอ่ะมีแต่เรื่องที่แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องบูบูอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นยังไงบ้างทำไมถึงแบบมันออกมาเป็นแบบว่าสัญลักษณ์ไหมว่าเราต้องไปในแนว
ต่อยตีครับ
เจ้าพ่อนักบู
เจ้าพ่อนักบู
อ่า
นั่นสิอยากรู้เหมือนกันเนาะแบบหน้าตาเราดูเป็นคนกร้านโลกเหรอ
เออ
กร้านโลกไหม
ไม่คนดูแข็งแรงไง
อ๋อดูแข็งแรง
แข็งแรง
คืองงมากเลยสมัยแบบว่า เรียนมัธยมนี่คือถือว่าเป็นเด็กเด็กที่ค่อนข้างตั้งใจเรียนมากเลยนะ
อืม
แทบจะแบบไม่ไม่มีเรื่องชกต่อยเลยแต่ว่าพอได้มาเล่นซีรีส์คือ หลังจาก High School Frenemy แล้วต้องต่อยอย่างเดียวเลย
เออ
มูเตเลิฟยังต้องต่อยเลย
เออ ถือว่าเป็นทางของเราเลยปะพอพอมาแบบหลายๆเรื่องแล้วรู้สึกว่ามันใช่ไหม
จริงๆมันก็ ก็ได้ครับผมว่ามันก็เป็นศาสตร์หนึ่งที่มันสนุกดีครับแบบว่าการเป็น action ใน acting อีกทีหนึ่งมันก็สนุกดีแต่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนช่องไปเรื่อยๆแหละ
อ่ะ เอา <laughs> เมื่อกี้ช็อตเสียงรถมาแล้วช็อต
โอเคเอาพูดถึงเมื่อเอ่อ pilot ตัวที่เล่นกับนานี้อือฮะแบบกระแส feedback ดีมากอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเราเคยบอกว่าเราอยากเล่น comedy กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเอพอถึงมันเป็นแบบนี้รู้สึกยังไงบ้าง
อ่า โหจริงๆ ถ้าเรื่องอ่า Arrest and Action ใช่ไหมครับจริงๆโอ้โหถ้าเท้าความเลยเนี่ย ตั้งแต่ตอนช่วง จบ High School Frenemy ใหม่ๆเนี่ย เคยมีคุยกับนานี้ว่าโอ้โห High School Frenemy บทมันเครียดมากเลยอยากเล่น comedy บ้าง ก็เลยคุยคุยกันแล้วนานี้บอก เออเนี่ย จริงๆ เคยแบบไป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 ดูหนังเรื่องหนึ่งมาแล้วก็แบบว่าเป็น feel แบบว่า เป็นคู่หูตำรวจแล้วเขาบอกว่าอยากอยากเล่นอย่างนี้กับกับผมก็เลยบอกว่า เออลองไปเสนอไปเสนอดูไหมแล้วตอนนั้นนานี้อะเขาออกกอง มูเตเลิฟเอ่อพระบิดา ใช่นานี้เลยเล่าให้พี่โดมฟังแล้วพี่โดมชอบก็เลยเอาไปพัฒนาเป็นบท เราไปเสนอพี่ถาแล้วพี่ถาก็ก็ก็ชอบก็เลยผ่านแล้วก็ได้มาทำเป็น pilot แต่ว่านี่คือแค่ pilot เลยนะยังไม่ได้ มีการลง detail แบบว่าเป็น episode หนึ่ง episode สอง
โอ้แสดงว่าสกายกับนานี้คือสารตั้งต้นของเรื่องนี้เลยป่ะ
ใช่ไหมเหมือนแบบไอเดียมาจากเราทั้งสองคนเลย
โอ้ก็เริ่มเริ่มจากความที่เราอยากเล่น comedy แหละครับแล้วก็รู้สึก comedy มันก็อาจจะแบบธรรมดาไปการมีแบบว่าบทบาทอาชีพมา ประคับประคองให้มันแบบว่าภาพมันชัดขึ้นมันก็เป็นตำรวจเงี้ยก็ผมว่าดูดูน่าสนใจ
อย่างนี้เราจะแบบ push character เข้าไปให้แบบว่าร่วมกับรู้ไหมว่าเอ้ยเป็นแนวทางไหนดีหรือแบบเราอยากมาแบบไหน
จริงๆก็เดี๋ยวผมว่าน่าน่าจะแบบไปลอง work work กันเพราะว่าพี่พี่โดมเขาก็ค่อนข้างเปิดรับความคิดเห็นอยู่แล้วเราก็เดี๋ยวลองไป input กันดูครับ
อีกเรื่องหนึ่งว่าเอออูอูของอูอ่ะตอนนี้เป็นไงบ้างความคืบหน้า
โอ้ ครับ โอ้ไปแล้วสี่คิวครับ
อ้าว
เยอะไหมครับ
เยอะมากครับ
ครับก็เดี๋ยวก็ถ่ายถึงธันวาเลยแหละครับปีนี้แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าคิดว่า ช่วงมีนาคิดคิดว่าไม่เกินมีนาก็น่าจะปิดกล้องได้ครับ
อันนี้พอจะบอกได้ไหมว่ามันจะเป็น feel ไหนแบบ spoil ได้นะ
feel เอาเป็นชองเนาะ
อืมก็ไปชอบ
ชองน่าจะเป็นเอ่อเรียกว่า
แอคชั่นดราม่า
แอคชั่นดราม่า แฟนตาซี
แฟนตาซี
มาหมดเลยนะ
ครับ
อันนี้ก็ถือเป็นรสชาติใหม่ๆนะสำหรับสกาย
ผมว่าใหม่นะใหม่สำหรับ สำหรับค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี เลยผมว่า เท่าที่เห็นมา จี เอ็ม เอ็ม ที วี น่าจะยังไม่ไม่มี แนวนี้
เออแล้วแล้วพอแบบถ่ายไปสี่คิวอะไรอย่างเงี้ยมันมันเรารู้สึกว่าเราแบบเล่นไปแล้วแบบโอเคแบบสนุกไหมอะไรเงี้ยกับบทบาท
อ๋อครับก็ สนุกนะครับมันก็เป็นเอ่อบทบาทใหม่ที่เรายังไม่ ไม่เคยได้เล่น character แบบนี้แต่ก็ พอเป็นคิวแรกๆเนี่ยมันก็ยังยังมีแบบช่วงที่แบบว่าต้องจูนจูน character จูนในเรื่องของการทำงานอย่างเงี้ยครับก็ค่อยๆแบบปรับปรับกันไป
อ่ะพี่ขอย้อนถามสักหน่อยเมื่อวานกับกิจกรรมพอดีมันมีไวรัลที่บอกว่าเรากับโฟร์แบบไขว้กันตลอดอะไรเงี้ยแล้วแฟนคลับชอบบอกว่ามีแค่พี่สกาย ที่แบบว่ารับมือกับโฟร์ได้เออเรารู้สึกยังไงบ้าง
รับมือกับโค้ชได้
โอ้ยก็ไม่ขนาดนั้นนะโฟร์จริงๆน้องน้องเป็นเป็นเด็กน่ารักอ่ะเออเป็นเป็นเด็กวัยรุ่นอ่ะคือเป็นวัยรุ่นที่แบบว่าวัยรุ่นสมวัยมากเลยอ่ะเออแบบว่า energy คือ ยอมเลยเป็นแบบว่าคนที่พลังไม่เคยหมดเลย ตอนไป outing ไปอะไรนี่คือโอ้โหแบตเหมือนแบบมีสามพันเปอร์เซ็นต์
เออ
ไม่เคยหยุดแต่ว่าน้องน้องน่ารักครับก็ทำงานด้วยแล้วแบบว่า happy มี energy แล้วก็กระตือรือร้นตลอดเวลา
ก็คือเหมือนเราสองคนที่มี energy แบบว่า sync กันอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออผมว่าน้องน้องเป็นคนแบบว่าหัวไวนะแบบเป็นคนแบบว่าทันทันคนอย่างเงี้ยเออก็ สนุกดีอ่ะเออเหมือนแบบว่าผมก็จะคุยกับโฟร์แบบเจมีไนน์ก็จะแบบมีความแบบ เอิดเอิดกับนานี้อย่างเงี้ยเออมันก็จะดูแบบว่า energy แบบว่าจับคู่ไปด้วยกันได้
เอาในปีนี้ใกล้ๆสิ้นปีแล้วอยากให้สกาย recap บ้างว่าที่ผ่านมาแบบมีเรื่องอะไรที่แบบว่าสนุกสนุกในชีวิตบ้าง
เรื่องสนุก
เออ
ปีนี้เหรอครับปีนี้ โหปีนี้ได้ได้ไป fan meet หลายประเทศเลยครับ น่าจะสิบประมาณสิบประเทศได้คิดว่านะยังไม่ได้นับที ใช่ก็ได้แบบว่าไปเจอแฟนๆแบบทั่วทั่วโลกเลยทั่วเอเชีย ครับก็ดีใจที่ปีนี้ได้ทำงานเยอะขึ้น
อ่า
แล้วเป็นปีที่แบบว่ารับงานเยอะที่สุดในชีวิตด้วยครับ
เออ
ครับ ไม่อินดี้แล้วครับรับงานครับ
เอออ่ะแล้วในปีหน้าอยากจะทำอะไรหรืออยากจะให้แบบมีชีวิตแบบไหนในปีหน้า
ปีหน้าเหรอครับปีหน้า ขอให้ ได้ ใช้ชีวิตอย่างที่อยากใช้แล้วกันครับ
เอออยากไงขอขยายความชีวิตที่อยากใช้
จริงๆก็ คล้ายๆกับปีนี้แหละมันก็แบบว่าได้ทั้งทำงานด้วยได้ แบ่งเวลาไปเที่ยวกับเอ่อหลายๆคนในชีวิตด้วยแล้วก็ได้ ออกกำลังกายได้ ทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างที่เราแบบอยากทำในชีวิตอะ ครับ
ยังมีอะไรอยากที่แบบว่าอยากทำยังไม่อยากเกษียณใกล้ๆใช่ไหม
ใกล้
ยังไม่อยากเกษียณ
เกษียณ
ๆอ๋อยังไม่สามสิบเลยเกษียณแล้วเหรอ
เออไม่คุณเมธวินเขาตั้งไว้ที่สามสิบห้าไง
อ๋อสามห้า
เออ
ก็ขอดูบัญชีในธนาคารก่อนนะครับ
เออ ที่พี่อยู่ไทย โอเค โอเค
<laughs>
อ่ะครับผม
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ